สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ ลุงจะพามาทำ อาหารจานด่วน สูตรซุปเปอร์เทอร์โบ หรือว่าฮอร์โมนไข่ นะครับ สูตรพิเศษ สำหรับพืช ทุกชนิดนะครับ ทั้งพืชกินใบ ทั้งพืชกินผล นะครับ สูตรที่ลุงจะทำนี้นี่เป็นสูตรซึ่ง เป็นสูตรรวมนะครับ เป็นสูตรที่เร่งด่วนที่สุดนะครับ กระตุ้นการออกดอก กระตุ้น รากกระตุ้นใบนะครับให้เจริญงอกงามได้ดี แล้วก็บำรุงหมากผลนะครับ ให้อุดมสมบูรณ์ เอามาดูกันว่าส่วนประกอบจะมีอะไรบ้างนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนครับคือเสียงรถบรรทุกนะครับบ้านลุงมันอยู่ติดถนนใหญ่ นะครับวิ่งผ่านไปผ่านมา ต้องขออภัยนะครับ ส่วนประกอบที่เราจะทำนะครับวัตถุที่เราจะนำมาทำหนึ่งนะครับไข่เลยนะครับในไข่นี้จะมีธาตุอาหารเยอะแยะไปหมดนะครับ ซึ่งถ้า จะแยกออกมาแล้วจะเป็นธาตุอาหารสำหรับพืชสำหรับคนนี่เต็มไปหมดนะครับทั้งไข่ขาวและไข่แดง อันนี้บรรยายไม่จบนะครับเยอะมาก อันที่สองกะปินะครับ อันนี้เป็น ที่ผลิตจาก สัตว์ทะเลนะครับ มีทั้งพวก โซเดียมนะครับมีทั้งโซเดียมมีทั้งแคลเซียมมีทั้ง ไคโตซานนะครับซึ่งเป็นที่ต้องการของพืชนะครับ อันนี้เปลือกไข่นะครับ ที่ลุง ทุบนะครับ เอาไข่ออกมาไว้แล้วเนี่ยก็เอาเปลือกมาตำบดให้ละเอียดนะครับ อันนี้คือผงชูรสนะครับผงชูรสยี่ห้อใดก็ได้ น้ำตาลทรายแดงนะครับหรือกากน้ำตาลก็ได้หรือถ้าไม่มีจริงๆก็น้ำตาลทรายขาวก็ไม่ผิดอะไรนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดื่ม ที่ให้พลังงานนะครับซึ่งเขามีวิตามินอยู่หลายตัวในตรงนี้นะครับ อันนี้ลุง ไม่ดื่มเขาให้มาแล้วลุงไม่ดื่มลุงก็จะมาผสมลงตรงนี้นะครับ กรวยนะครับสำหรับ กรอก ส่วนประกอบทั้งหมดนี้ที่เราละลายเสร็จแล้วลงในขวดนะครับ ขวดพลาสติกที่สำหรับจะบรรจุ ฮอร์โมนไข่นะครับ EM นะครับลุงไม่มีนมเปรี้ยวลุงไม่มียีสต์ลุงไม่มีข้าวหมาก แต่ลุงจะใช้ EM แทนเพราะว่า EM นี้เขาก็มี จุลินทรีย์อยู่หลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะมียีสต์มีพวก สร้างกรด แลคติกนะครับ ตรงนี้มีพร้อมเหมือนกันนะครับเราสามารถใช้แทนกันได้นะครับ ทำแบบไหนลงมือทำกันเลยครับ ละลายกะปิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เทลงใส่ในไข่ นะครับ เสร็จแล้วก็เปลือกไข่นะครับที่เราตำละเอียดแล้วนะครับบดละเอียดแล้วนี่ลงไป ในเปลือกไข่ก็จะมีธาตุอาหารเยอะแยะไปหมดเหมือนกันนะครับ ผงชูรสนะครับ ผงชูรส2ช้อนนะครับ2ช้อนแกง น้ำตาลทรายแดง1ช้อน2ช้อน3ช้อน4ช้อน5ช้อนนะครับ5ช้อนแกง เพื่อเขาจะได้ไปเลี้ยงจุลินทรีย์นะครับให้เจริญเติบโต แล้วเราก็ตีไข่กับ วัตถุดิบต่างๆที่เราเตรียมมาเนี่ยให้เข้ากันนะครับให้ละลายเข้ากัน ไม่จำเป็นต้องให้ละเอียดให้ ไม่จำเป็นต้องตีให้ ละเอียดนะครับ เพราะว่าเราจะไปเขย่าในขวดอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาขวดมานะครับ นี่ขวดน้ำธรรมดาเราเนี่ยแหละที่เราดื่มน้ำหมดแล้วเนี่ย เทลงไปเลยนะครับ เทลงในขวดครับ ที่มันเหลือ เราก็ ล้างด้วย น้ำเครื่องดื่มนะครับ ที่ให้พลังงาน เสียดายนะครับ ล้างถ้วยนะครับ ด้วยเครื่องดื่มแล้วก็เทลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เชื้อ EM ลงไปนะครับจุลินทรีย์ EM 5 ช้อนนะครับ 1 2 3 4 5นะครับ เสร็จแล้วเราก็เขย่านะครับ เขย่าขวด จนกว่าน้ำตาลหรือส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันได้ดีนะครับ โดยเฉพาะน้ำตาลนะครับ ให้เขาละลาย แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยกระบวนการพี่น้อง เสร็จแล้วก็ เปิดฝานะครับ เสร็จแล้วก็เปิดฝาปิด เพียงหลวมๆนะครับเพราะว่าเขาจะเกิด เป็น แก๊สข้างในนะครับถ้าเราไม่เปิดเนี่ยอาจจะระเบิดได้นะครับ ปิดฝาหลวมๆเอาไว้ให้เขามันสามารถ แก๊สดันออกมาได้นะครับ นำไปตั้งไว้ในที่ร่มนะครับ นำไปตั้งไว้ในที่ร่มหรือที่เป็นที่แดดรำไร นะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาก็จะได้ทำงานได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องอาศัยแสงแดด แต่ถ้าแดดจัดๆไอ้พวกยีสต์พวก จุลินทรีย์ตัวอื่นก็จะตายนะครับเพราะฉะนั้นตั้งไว้ตรง ที่เป็นร่มแดดรำไรนะครับ 7-15 วันนะครับตั้งแต่ 7 วันขึ้นไปสามารถนำมาใช้ได้นะครับอัตราส่วนในการใช้นะครับ20 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ10 ลิตร นะครับ20 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตร ไม่ว่าจะเป็นการฉีดพ่นทางใบ หรือราดรดตามโคน ต้นนะครับ รากเขาก็จะได้เจริญงอกงามนะครับใบก็จะได้เขียว นะครับแล้วก็กระตุ้นการแตก ดอกนะครับแตกยอดแตกดอกใหม่ ได้ ดีขึ้นนะครับได้มากขึ้นผลก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ อันนี้คือสูตร ซุปเปอร์เทอร์โบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มาสาธิตนะครับการทำ ปุ๋ยจานด่วนนะครับ ให้กับต้นพืชทุกชนิดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะ เอาความรู้ไปทำนะครับ ใช้ในสวนตัวเองก็สามารถใช้ได้นะครับทำได้ นะครับ ก็ฝาก เป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หวังว่าจะได้พบกันอีกในคลิปดีๆต่อไปในวันข้างหน้า วันนี้ สวัสดีครับ